ทำไมมันหอมแบบนี้นะคะ มาค่ะ เนื้อค่ะ สิคำใหญ่อีกเด้ค่ะ ทำไมมันหอมแบบนี้นะคะ มาค่ะ อยากจะบอกว่าอร่อยมากค่ะทุกคน มาค่ะ ผักอันนี้หอมหอมนะคะทุกคน ทำไมไม่รู้ชื่อมันนะคะ ไม่เคยกินนะคะ เห็นเขากินนะคะ ก็เอามากินนะ อยากจะบอกว่าอร่อยมากค่ะทุกคน ก็ข่อยเนาะ นี่ค่ะ มาค่ะ กันจ้องค่ะ คืออะไรกันจ้อง คันยู เอ้า บ่แม่น บอกไปทั่วทิพย์ทั่วเดียค่ะ เอามือนี่แหละค่ะ จับใส่พริกเยอะนะคะ <laughs> ใส่พริกเยอะจริงข่อยบัดนี้ เอาเสียวคำให้หน่อยนะคะ พริกนี่พลาดไม่ได้เลยนะคะทุกคน แบบ เพราะว่ามันหอม มีแต่สมุนไพรเลยค่ะ มีแต่ผัก มีแต่สมุนไพร ทุกสิ่งอย่างมีประโยชน์มากมายนะคะ ต่อค่ะทุกคนยังไม่อิ่มนะคะ มาต่อนะคะ มาต่อ EP 2 ค่ะทุกคนนะคะ สตรอเบอรี่ชีสเค้กข้างนอกจริงเลยนะคะ นะคะ แล้วก็อย่างนี้เลยนะคะ นะคะ แล้วก็มีหอมเปรย์นะคะ เราจะไม่ใส่เยอะนะคะ มันเต็มปากเต็มคำก่อนไหมคะพี่น้อง กินมันห่อไม่ได้นะคะ อะไรคำใหญ่ขนาดใส่มะม่วงค่ะ ใส่กล้วยค่ะ ใส่แตงค่ะ แตงไม่ชอบนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ อะไรคำใหญ่ขนาดใส่มะม่วงค่ะ ใส่กล้วยค่ะ ใส่แตงค่ะ แตงไม่ชอบนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ ต่อค่ะทุกคนยังไม่อิ่มนะคะ มาต่อนะคะ มาต่อ EP 2 ค่ะทุกคนนะคะ สตรอเบอรี่ชีสเค้กข้างนอก เพราะว่ามันหอม มีแต่สมุนไพรเลยค่ะ มีแต่ผัก มีแต่สมุนไพร ทุกสิ่งอย่างมีประโยชน์มากมายนะคะ โอ้ย ดีดข่อยซะ ต่อค่ะทุกคนยังไม่อิ่มนะคะ มาต่อนะคะ มาต่อ EP 2 ค่ะทุกคนนะคะ สตรอเบอรี่ชีสเค้กข้างนอกคำใหญ่ขนาดใส่มะม่วงค่ะ ใส่กล้วยค่ะ ใส่แตงค่ะ แตงไม่ชอบนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ นั่นๆ ว่าจะคำเล็กๆนะคะ คำใหญ่อีกแล้วนะคะ ฟินอะอร่อยมากเลยนะคะ ก็ข่อยเนาะ นี่ค่ะ มาค่ะ กันจ้องค่ะ คืออะไรกันจ้อง คันยูเอ้าบ่แม่นบอกไปทั่วทิพย์ทั่วเดีย ข่อยบัดนี้ก็เสียวคำให้หน่อยนะคะ พริกนี่พลาดไม่ได้เลยนะคะทุกคน แบบ ข่อยบัดนี้ก็เสียวคำให้หน่อยนะคะ พริกนี่พลาดไม่ได้เลยนะคะทุกคน แบบ เจอกันใหม่ค่ะ ก็ข่อยเนาะ นี่ค่ะ มาค่ะ กันจ้องค่ะ คืออะไรกันจ้อง คันยูเอ้าบ่แม่นบอกไปทั่วทิพย์ทั่วเดีย โอ้ย ดีดข่อยซะละ โอ้ย ดีดข่อยซะละ ข่อยบัดนี้ก็เสียวคำให้หน่อยนะคะ พริกนี่พลาดไม่ได้เลยนะคะทุกคน แบบ นะคะ แล้วก็มีหอมเปรย์นะคะ เราจะไม่ใส่เยอะนะคะ มันเต็มปากเต็มคำก่อนนะคะพี่น้อง กินมันห่อไม่ได้นะคะ นั่นๆว่าจะคำเล็กๆนะคะคำใหญ่อีกแล้วนะคะ ดูสิคะค่อยกิน อย่างนี้เลยนะคะ ข่อยบัดนี้ก็เสียวคำให้หน่อยนะคะ พริกนี่พลาดไม่ได้เลยนะคะทุกคน แบบ จริงเลยนะคะ นะคะ แล้วก็อย่างนี้เลยนะคะ นะคะ ฟินอะอร่อยมากเลยนะคะ เนื้อค่ะ สิคำใหญ่อีกเด้อยากจะบอกว่ากิน แหนมเนืองนี่มีประโยชน์มากเลยนะคะ จริงๆเลยนะคะ ไม่ได้พูดเล่นหรือ แกล้งยอหรืออะไรนะคะทุกคน จริงเลยนะคะ นะคะ แล้วก็อย่างนี้เลยนะคะ นะคะ ทำไมมันหอมแบบนี้นะคะ มาค่ะ ทำไมมันหอมแบบนี้นะคะ มาค่ะ เนื้อค่ะ สิคำใหญ่อีกได้หอยบัดนี้ก็เสียวคำให้หน่อยนะคะ พริกนี่พลาดไม่ได้เลยนะคะทุกคน แบบ เจอกันใหม่ค่ะ เนื้อค่ะ สิคำใหญ่อีกเด้ เป็นอย่างนี้เลยนะคะทุกคน ดูเดือดเลือดพล่าน อร่อยนะคะทุกคน อร่อยจริงๆนะคะ นั่นๆว่าจะคำเล็กๆนะคะ คำใหญ่อีกแล้วนะคะ ก็ข่อยเนาะ นี่ค่ะ มาค่ะ กันจ้องค่ะ คืออะไรกันจ้อง คันยู เอ้า บ่แม่น บอกไปทั่วทิพย์ทั่วเดียน มาค่ะ ผักอันนี้หอมๆนะคะทุกคน ทำไมไม่รู้ชื่อมันนะคะ ไม่เคยกินนะคะ เห็นเขากินนะคะ ก็เอามากิน นะคะ แล้วก็มีหอมเปรย์นะคะ เราจะไม่ใส่เยอะนะคะ มันเต็มปากเต็มคำก่อนไหมคะพี่น้องจ๊ะ กินมันห่อไม่ได้นะคะ อะไรคำใหญ่ขนาดใส่มะม่วงค่ะ ใส่กล้วยค่ะ ใส่แตงค่ะ แตงไม่ชอบนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมข่อยบัดนี้ก็เสียวคำให้หน่อยนะคะ พริกนี่พลาดไม่ได้เลยนะคะทุกคน แบบ ต่อค่ะทุกคนยังไม่อิ่มนะคะ มาต่อนะคะ มาต่อ EP 2ค่ะทุกคนนะคะสตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะเนาะ ก็ข่อยเนาะ นี่ค่ะ มาค่ะ กันจ้องค่ะ คืออะไรกันจ้อง คันยู เอ้า บ่แม่น บอกไปทั่วทิพย์ทั่วเดียนะคะ ทำไมมันหอมแบบนี้นะคะ มาค่ะ โอ้ย ดีดข่อยซะละ นั่นๆ ว่าจะคำเล็กๆ นะคะ คำใหญ่อีกแล้วนะคะ จริงเลยนะคะ นะคะ แล้วก็อย่างนี้เลยนะคะ นะคะ เพราะว่ามันหอม มีแต่สมุนไพรเลยค่ะ มีแต่ผัก มีแต่สมุน